วันนี้มีเธออยู่ตรงนั้นตรงนี้เสมอเดินมาเดินไปไม่เคยหันเหไปไหนอยู่ตรงกลางวางใจไปไหนก็มีเธอ,อ อยู่ตรงนั้นมานานอยู่ในความรู้สึกสำนึกในใจว่ารัยังเช้าสดชื่นมาจะมีเธอตื่นขึ้นพร้อ แยกทางชั่วครั้งชั่วคราวเอาดินร้นมือสาวเท้าวางได้รองชีวิตแต่เธอไปไม่ลาไม่มีเธอกลับมา นึกถึงเธอบอกกับฉันมีแต่ความตายเท่านั้นที่จะพรากเราไปจากกันได้ เราสับสนผู้คนมากมายความตายเลือ,เ,อเธอไปแล้วไม่มีมุนคืนแต่เธอไปไม่ลาไม่มีเธอกลับมา นึกถึงเธอบอกกับฉันมีแต่ความตายเท่านั้นที่จะพรากเราไปจากกันได้วันนี้คนที่เรารักมาจากเราไปความตายพากเธอไปไหนใค้เราจะรู้ จะเ n งเคว้งความคุณเศา้าสับสอนหูคนมากมาความตายลือสุด